ขอบคุณจากใจ
สวัสดีทุกคนค่ะ
สิ่งที่ยิ่งใหญ่
สิ่งดีที่มีให้กัน วันนี้คุณนกนะคะ มาหน้าสดเลยค่ะ เออนะ
แรงใจไปต่อ
ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไปต่อในด้านดีนะคะ มาเจอกันที่หน้าเพจนะคะ คุณนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาลค่ะ <laughs> คุณนกไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะคะ
อาจมองไม่เห็น
อยู่ที่ <coughs> มาที่บ้านนะคะ
แต่
มาหาพ่อกับแม่เนาะ ก็จะแบบหน้าสดอย่างนี้นะคะ หาได้ที่นี่ที่เดียว
ว่ามัน
อ่ะเริ่มดีกว่าเนี่ยค่ะ มาสั้นๆเลยค่ะ เพลงนี้จบเริ่มเลยดีกว่านะคะ
ทุกสรรพสิ่ง
หวังคือเชื่อว่าทุกคนรอคุณนกอยู่ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะคะก็เลยแบบเออนะออกมาไลฟ์เพราะเชื่อทุกคนรอ
ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่น
มิสแกรนอยู่นะคะ มาหน้าสดนะวันนี้นะ
จากวันนี้
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณพี่วันนะคะ สวัสดีคุณพยอมใช่ไหม
และคำขอบคุณจากหัวใจ
ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ หลายคนนะคะที่ติดตามคุณนกนะคะ แรกๆนะจะรู้ว่าคุณนกเปลี่ยนชีวิตอย่างไร <coughs> สวัสดีโค้ชอัดนะลูก <laughs> เออพี่วันพิสา น่ารักมาก อันนี้คือหน้าสดมาก <laughs> ไม่ได้ไปแต่งหน้านะ พอดีกลับมาบ้านพ่อมาหาพ่อกับแม่นะคะ ที่ยิ่งใหญ่
ความมุ่งมั่น
สวัสดีค่ะพี่ปานิกา คือเนื้อแท้เนาะ เออ เนื้อแท้ คุณโอก็เปลี่ยนชีวิตจากสิ่งง่ายๆแบบนี้แหละ เปลี่ยนชีวิตมาจนแบบจนขึ้นมาเป็นมิสแกรนด์นะ จนขึ้นมาเป็นผู้นำหลักแสนเนาะ เออ มันมีมีวิวัฒนาการมาอย่างไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเราไปต่ออย่างไร เราถึงสำเร็จอะค่ะ
สายธารา
คือหัวใจมันอิ่มเต็มมากอะ <laughs> ก็เลยอยากจะแบ่งปัน โอเค ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะ คือคุณนกทำโปรแกรมนี้นะคะ คือสร้างชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเนี่ย คือมันเป็น เป็น มันเป็นโปรแกรมต่อเนื่องนะคะ เป็นโปรแกรมต่อเนื่องที่คุณนกต้องทำต่อเนื่องนะคะ เออ คือถ้าเรา เราก็ไม่อยากจะหยุดวันหนึ่งเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เจอ เอ่อ อุปสรรคเราก็ต้องไปต่อได้เสมอนะคะ เนี่ยหัวใจมันที่มันยิ่งใหญ่มันพร้อมที่จะแบ่งปันนะคะ ทุกอย่างรูปลักษณ์ภายนอกมันแค่เปลือกแค่นั้นเอง ถ้าเรานะไปไปเหนือคำว่าเงินไปเหนือทุกอย่างแล้วเราก็จะค้นพบความสุขเองทุก คือรวยแล้วเดี๋ยวมันก็สวยเองอะค่ะ ความถ้าเราแบบอิ่มเต็มทุกอย่างนะ ทุกอย่างมันก็เสกได้หมดอะ ความสวยมันก็เสกได้จริงไม่จริงนะคะ เออไม่แต่งหน้าก็น่ารักไปอีกแบบ ทุกคนก็จะเห็นแบบหลายลุคเนาะหลายลุคหลายแบบนะคุณนกแรกๆนะคะที่แบบตั้งกล้องไลฟ์สดนะคุณนกก็ไลฟ์สดคือสถานที่ตรงนี้มันเป็นคลินิกเก่านะเป็นคลินิกเก่าคุณนกเป็นอดีตพยาบาลนะคะคุณนกก็มีคลินิกเป็นของตัวเองนะคะก็ทำคลินิกแบบถูกต้องนั่นแหละนะก็นะก็มันไม่รวยเนาะก็เราก็ค้นหาความสำเร็จมาทั้งชีวิตละว่าเออทำยังไงฉันถึงจะมี passive life ทำยังไงถึงจะมีมีเงินร้อยล้านมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านทำยังไงฉันถึงจะช่วยคนได้เยอะ <coughs> นะคะตอนนั้นก็ ก็คิดมาตลอดว่าเฮ้ยฉันเจอทางลัดทางรอดคุณนกก็เจอกฎจักรวาลก็ทุ่มเทอะนะระหว่างที่คุณนกเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะคุณนกก็เจอบททดสอบเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโอ้โหครอบครัวไม่เห็นด้วยบ้างแหละนะคะปัญหาความรักบ้างแหละนะคะปัญหาสุขภาพบ้างแหละบางทีก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเงี้ยคุณนกก็ออกมามาไลฟ์สดต่อนะคือไม่เคยหยุดเลยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรคุณนกก็ไปต่อค่ะในวันที่คุณนกจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะคือครอบครัวเนี่ยค่ะคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายนะก็เข้าห้องผ่าตัดผ่าตัดนะคุณนกก็ยังต้องไปกรุงเทพอ่ะเข้าใจไหมคือเราเราเราเชื่อใจในจักรวาลอ่ะเชื่อใจว่าเฮ้ยอะไรที่มันเกิดขึ้นมันดีมากเสมอ คุณนกไม่หยุดเรียนรู้ค่ะไม่หยุดพัฒนาตัวเองในวันที่คุณนกต้องไปเรียนกับครูสิตาที่กรุงเทพอะค่ะคุณนกให้คนคือคือเรารู้แล้วว่าพ่อแม่เราอะปลอดภัยไม่เป็นอะไรคุณนกก็ให้พี่ชายนำมาดูแลแทนเออแล้วคุณนกก็ไปต่อได้ตลอดค่ะในวันที่ คุณนกมีลูกคุณเนาะลูกลูกไม่สบายเนี่ยคุณนกก็ไม่ไม่ไม่เคยหยุดที่จะแบ่งปันอ่ะเออเราเราก็ไปต่อได้เสมอค่ะสวัสดีคุณธัญธรนะคะ <coughs> ฉะนั้นหลายคนนะคะหลายคนที่ กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยพอเราจะพอเราเจอปัญหาและอุปสรรคเรากลับไปต่อมันไม่ได้อะแล้วกลับเออมีข้ออ้างว่าเฮ้ยวันนี้ไม่สบายวันนี้เป็นหวัดเฮ้ยครอบครัวไม่เห็นด้วยสามีไม่สามีไม่เข้าใจลูกงอแงอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบฉุดรั้งความสำเร็จเราแต่คุณนกค่ะ คุณนกเชื่อว่าหัวใจมันยิ่งใหญ่มากอะถ้าหัวใจเราอะค่ะมันอิ่มเต็มมันอยากจะให้อะ มัน มันยิ่งใหญ่จริงๆหัวใจมันยิ่งใหญ่จริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกอะบางทีเรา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 เตรียมมาเยอะเนาะเราแบบอุ้ยวันนี้กูสวยกูเต็มที่เลยอะคือแบบกูออกมาไลฟ์บางทีมันก็ไม่ปังแต่เวลาที่เราออกมาไลฟ์ด้วยหัวใจด้วยการตื่นรู้ของเราจริงมันกลับปังค่ะมันอยู่ที่จิตตั้งต้นนะคะสักครู่หนึ่งนะโอเคมาแล้วมาแล้วนะ ไม่หยุดแบ่งปันใช่นะไม่หยุดแบ่งปันคุณนกก็ไปต่อนะคือ เอ่อในวันนี้ค่ะชื่อเมื่อวานนี้คุณนกไป ไป ที่บึงกาฬมาเนาะไปบึงกาฬแล้วทีนี้เราไม่เราไม่ได้โทรกลับมาที่บ้านเลยแล้วที่บ้านคุณแม่ก็ไม่สบายค่ะคุณแม่ก็ไม่สบายคุณนกก็เออแม่ก็โทรมาหาเราว่าเฮ้ยทำไมไม่โทรกลับบ้านทำไมไปไม่ ไม่ไม่ไม่เข้าบ้านเลยคือคุณนกนะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราเราเราย้ายเราเราย้ายออกจากบ้านเนาะไปไปอยู่กับครูเอย่าเนาะแล้วทีนี้คุณนกก็ไม่ได้กลับบ้านแล้วทีนี้ก็ไม่ได้โทรกลับบ้านแล้วคุณนกก็ไปค่ะแม่ก็โทรมาว่าเออไม่สบายนะคะแล้วคุณนกก็ ก็คือเราก็ไปต่อได้อะแต่ว่าในหัวใจเราเราก็เบิกบานได้เก็ตไหมเราก็เชื่อใจในจักรวาลว่าเฮ้ยพ่อแม่ฉันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วครอบครัวฉันแข็งแรงพ่อแม่ฉันแข็งแรงเชื่อว่าตัวเองแข็งแรงด้วยตัวเองก็ไม่เป็นอะไรเห็นไหมคุณนกออกมาให้จักรวาลเยอะค่ะคุณนกก็เลยเชื่อใจวางใจในจักรวาลไม่ว่าจะเกิดปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ไปต่อได้เสมอ นะไม่เคยหยุดที่จะแบ่งปันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าวันวันนั้นเราอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่คุณนกก็หามุมไลฟ์สดค่ะ ก็ไม่ได้รอให้พร้อมอ่ะบางทีความพร้อมมันก็ไม่มีจริงอ่ะ <coughs> ถ้าเรารอพร้อมอยู่อ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะพร้อมจริงๆเข้าใจไหมคะบางคนก็รอ perfect ก่อนรอกล้องก่อน รอนู่นนี่นั่นก่อนบางทีมันก็ไม่พร้อมเวลามันก็หมุนไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเราถ้าเรารอเล่นกับเวลาแม้กระทั่งเสี้ยววินาทีเดียวค่ะมันก็ไม่มันมันมันก็ไม่ทันแล้วอ่ะคุณนกจึงไม่ค่อยรอไม่รอเล่นกับเวลาเลยค่ะคืออะไรที่คุณนกตื่นรู้ <coughs> ประทานเอาไว้ คือคุณนกเป็นหวัดนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือไปต่ออย่างเดียวเออนะสุดยอดมากเลยค่ะ <laughs> มาแบบสั้นๆนะคะมาแบบสั้นๆฉะนั้นนะคะ ในวันที่ครูสิตาไม่สบายใช่ไหมคือนมเน่าอย่างเงี้ยครูสิตาก็ยังออกมาให้อ่ะออกมาทำคลิปทำแคมป์ ฉะนั้นเราอะค่ะไม่ได้เจอครึ่งเสี้ยวเหมือนครูเลยอะปัญหานะฉะนั้นเราอย่าหยุดนะไปต่อ เราไปต่อในลู่ของเราอะไปต่อในลู่ของเราเราอย่าไปเทียบกับใครแต่ว่าเราเนี่ยเอาการลงมือทำเราเนี่ยไปเทียบกับคนสำเร็จว่าเราเนี่ยทำเท่าเขาหรือยังเก็ตไหมไม่ใช่ว่าหุ้ยเขาแบบมาเขาแบบ มาไกลมากฉันยังไม่ถึงไหนเลยไม่มันจะทำให้เราท้อค่ะเรามีหน้าที่ทำไม่หยุดอยู่ในลู่ของตัวเองทำมันไม่หยุดแต่ว่าอยู่ในลู่ของตัวเองเก็ตไหมคะอยู่ในลู่ของเราเออคนอื่นเขาจะว่าให้เรายังไงก็แล้วแต่ให้เราตีบวกให้ได้ค่ะใจเราต้องยกระดับจิตให้เราให้มันสูงขึ้นอืมบวกให้ขาดบวกให้ได้แล้วมันก็จะมันก็จะมันก็จะสำเร็จเองเมื่อไรเมื่อไรที่ใจเราเป็นสุขน่ะเราก็จะทำอะไรทุกอย่างออกมาด้วยความรัก พอเราเจอความรักจริงๆเราเราก็จะสำเร็จง่ายๆสบายๆในวันที่ครูนกนะคะ เริ่มอย่างที่ครูสิตาพูดเนาะ ไม่ไม่นับ ไม่นับจากวันที่เราทำแต่นับจากวันที่เราอิ่มเต็มในหัวใจคุณนกเริ่มมาอิ่มเต็มในหัวใจนะคะเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองนะคุณนกได้เจอความสมดุลในชีวิตเจอความสมดุลก็คือเจอพลังแห่งความรักสุดยอดเลยค่ะครูขอบคุณที่แบ่งปันความรู้ขอบคุณคุณธัญธรนะคะ <coughs> คุณนกได้ได้ได้วงล้อของชีวิตที่มันสมดุลนะแล้วคุณนกก็รู้สึกอิ่มเต็มในหัวใจค่ะเออหลังจากนั้นคุณนกก็ นะกล้าตัดสินใจขึ้นมากขึ้นตัดสินใจเลือกความสุขของตัวเองเป็นหลักได้แล้วคุณนกก็เกิดปาฏิหาริย์ในตัวเองมากมายเลยนะการเงินนะคะความรักดีๆค่ะสุขภาพการงานทุกอย่างมันมันถาโถมมันมั่งคั่งอะทั้งหกด้านของชีวิตนะคะมันทำให้คุณนกอิ่มเต็มในหัวใจไม่ว่าจะเกิดปัญหาและอุปสรรคอะไรที่เข้ามาค่ะแล้วก็ผ่านมันได้เสมอ มันมันผ่านมันได้มันบางทีมันก็มหัศจรรย์นะ ทำไมเราไม่ทุกข์เลยทำไมเราไม่ซีเรียสจริงจังเหมือนแต่ก่อนเรากลับเบิกบานนะคะเรากลับเบิกบานมากคือคุณนกเจองานที่ตัวเองรักเจอสิ่งที่คุณนกรักจริงๆมันก็เลยแบบทำให้เราแบบไปต่อในด้านดีไปต่อไปต่อเสมอเก็ตไหมคะ คุณนกไม่เคยหยุดเลยระหว่างที่เราเทรนตัวเองอะค่ะ ก็ นะคุณนกก็โดนจีรนัยเหมือนกันนะคะโดนครูบาอาจารย์นะคะจีรนัยเฮ้ยเธอต้องปรับเปลี่ยนตัวนี้เธอต้องเปลี่ยนลุคเธอบ้างเธอต้องไลฟ์สดให้มันแบบเป็น professional อย่างเงี้ย เราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองจริงไหมเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาเชื่อคนสำเร็จอะค่ะคุณนกก็ทำค่ะคุณนกก็เปลี่ยนตัวเองค่ะเปลี่ยนตั้งแต่ศีรษะจนจะโดดปลายเท้าจ้างช่างแต่งหน้าทำผมนะคะไลฟ์สดนะมีกล้องเห็นไหมผ่านผ่านกล้องเห็นไหมเออนั่นแหละเขาเรียกว่าการพัฒนา แต่เดิมๆแล้วคุณนกก็เริ่มต้นจากการที่คุณนกนะคะไลฟ์สดแบบแบบนี้แหละนะมันก็เลยเออทำให้บางทีคุณนกก็คิดได้ว่าถ้าเราแบบจะรอให้พร้อมบางทีสถานการณ์มันบีบบังคับเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอให้มันพร้อมทำเลยถ้าหัวใจเรามันพร้อมอะไรมันก็พร้อมจริงไหมเออบางทีมันอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ให้เราต้องแก้ตัวอีกก็ได้อะฉะนั้นเราทำมันเลยอะค่ะทำมันทันทีอืม ทุกอย่างทำทุกอย่างให้มีความสุขใช่แล้วนะคะคุณนกก็เลยแบบ ไม่ไม่ค่อยจะแบบสนใจคนที่ดูถูกเราไม่ไม่ค่อยจะสนใจคำพูดของใครที่เขาไม่มีผลต่อไม่มีอิทธิพลต่อเราอ่ะคุณนกก็จะฟังเสียงตัวเองแล้วก็คนที่เรารักครอบครัวนะคะครอบครัวเป็นหลักคุณนกก็จะเอาครอบครัวค่ะอยู่ในเป้าหมายทั้งหมดเลยพ่อแม่ลูกนะคะอยู่ในเป้าหมายเห็นไหมแล้วระหว่างทางคุณนกก็ตั้งเป้าด้วยความสุขนะสวัสดีลูกโบนะคะคุณนกก็ตั้งเป้าด้วยความสุขนะไม่ได้กดดันไม่ได้ซีเรียสค่ะ ในไม่ไม่ได้แบบต้องแบบทำบนความเครียดเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเรามีแอบคาดหวังมีแบบจริงจังมันไปด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบ ดึงดูดได้น้อยอะค่ะพอพอเราแบบเจอความสุขจริงๆอะเรากลับทุ่มเทมันด้วยความรักมากกว่าเรากลับเบิกบานเออเรากลับไปต่อได้อะค่ะไปต่อในด้านดีได้ไม่เคยหยุดการแบ่งปันคุณนกได้บารมีจากการแบ่งปันจากการช่วยคนเยอะนะคะ ช่วยคนเยอะคุณนกเชื่อว่าการให้ที่บริสุทธิ์จริงๆมันเกิดจากหัวใจที่อิ่มเต็มอะ คุณนกไม่ได้แคร์ยอดวิวค่ะไม่ได้แคร์ลูกตา ไม่ได้แคร์ลูกตา แต่เราเชื่อในหัวใจเราลึกๆว่าเดี๋ยวคนก็มาย้อนดูเป็นล้านๆวิว เราเชื่อว่าเราของจริงใครเจอเราโคตรโชคดี ใครที่ได้เจอฉันโคตรโชคดี เออ คุณนกเชื่อมันอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยใครได้ดูคลิปฉัน ใครได้ฟังคลิปฉันโคตรโชคดี คือมันเชื่อลึกๆอยู่ในใจ แต่มันไม่ได้คาดหวัง ใครดูก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไร เออ เพราะคุณนกลงมือทำแล้วก็มีผลลัพธ์จริงทุกครั้งที่คุณนกเอามาแบ่งปัน มันเกิดจาก ประสบการณ์จริงๆ คุณนกมีมีประสบการณ์มีผลลัพธ์จริงๆนะคะ จากการที่เอาคำสอนครูสิตามาเปลี่ยนชีวิต เพราะคุณนกก็เปลี่ยนชีวิตจากคำสอนครูสิตา เปลี่ยนชีวิตจากการที่เราเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทันที ฝึกฝน ฝึกฝนนะคะ เพียรพยายามทุ่มเทกับความสำเร็จตัวเองอะแล้วก็ไปต่อในด้านดีเสมอ ไม่เคยหยุดไม่เคยท้อเลย เออ บอกตัวเองว่า เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เราเชื่อว่าเราทำได้ จริงแล้วนะ คุณนกเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีมากๆเลยนะคะ ในวันที่ <coughs> อยากจะบอกไว้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำงานให้จักรวาลแล้วเนี่ย จงเชื่อใจจักรวาล เชื่อใจแล้วก็วางใจอะค่ะ คุณนกเนี่ย ไปอยู่กับครูเอย่าเนาะ คุณนกก็ย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยค่ะ คุณนกก็เหมือนกับเราสร้างชีวิตใหม่อะนะ สร้างชีวิตใหม่ คุณนกก็เชื่อใจวางใจจักรวาลว่า จักรวาลจะดูแลพ่อกับแม่ฉัน เออ ดูแลลูกฉัน ไม่เป็นอะไร ทุกคนแฮปปี้ดี ทุกคนสุขภาพดี เพราะฉันช่วยงานจักรวาล มันจึงทำให้คุณนกเชื่อใจวางใจค่ะ ว่าทุกคนสุขภาพดีแข็งแรง มีความสุข เห็นไหม แล้วเราก็สบายใจอะ เราไม่ต้องมาทุกข์ ไม่ต้องมาเครียด ซึ่งจากแต่ก่อน เฮ้ย ลูกป่วยนี่เครียดมากเลย ลูกไม่สบายนี่ ปวดหัวมากเลย เครียดมากเลย พ่อแม่ไม่สบายแต่ก่อนเครียดมากเลย ทุกวันนี้ค่ะ เรากลับเบิกบานได้ เรากลับ เรากลับแบบสุขเป็นอะ เรากลับเชื่อใจในจักรวาลว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร พ่อแม่ฉันแข็งแรง เก็ตไหม ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มากระทบใจเราให้เราบวกให้ได้นะ แล้วก็ไปต่ออยู่ในคลื่นที่หนึ่งยืนหนึ่ง เบิกบานค่ะ ร่าเริงแจ่มใส ให้เชื่อเลยว่าอะไรที่มันมาทดสอบหัวใจเราที่มันเป็นคลื่นที่มันมากระทบอ่ะ นั่นแหละจักรวาลทำงานให้คุณแล้วค่ะ คุณกำลังจะได้รับของขวัญชิ้นโบแดง คุณก็จะคุณกำลังจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ จงเบิกบานเข้าไว้อะค่ะ แล้วเฉลิมฉลองยกระดับจิตตัวเองให้สูงขึ้น อย่าท้อ อย่าลดเป้าหมาย และอย่าหยุดที่จะไปต่อในด้านดีนะคะ โอเคไหม คุณนกมาสั้นนะ อย่าลืมนั่งสมาธิ สี่แปดเก้า ด้วยนะคะ แล้วขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณตัวเองนะ ขอบคุณร่างกายของเราที่เขายังทำงานรับใช้เราไม่เคยหยุดเลยนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เขาพร้อมสนับสนุนเรา ขอบคุณโลกโซเชียลอะที่สนับสนุนเรานะคะ ให้ไป ให้แบบมั่งคั่งในทุกๆด้านนะคะ คุณโอ๊คขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่ไม่ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ไม่มีวันไหนที่เราไม่ขอบคุณร่างกายตัวเอง คุณโอ๊คขอบคุณร่างกายตัวเองนะคะ คือร่างกายคือแข็งแรงดุจดั่งพระเจ้าในร่างมนุษย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณแบบสุดจากหัวใจสุดซาบซึ้งจริงๆ โอเคนะคะ อย่าลืมนั่งสมาธิแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะ หลับฝันดีในอ้อมกอดจักรวาล แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้มาสั้นจริงๆ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปสั้นมาก แต่ได้ใจความเนี่ย